ตามรอยยุคลบาท มุ่งประกาศพระศาสนาเผยแผ่ธรรมองค์พระสัมมา เพื่อประชาบนแผ่นดินประกาศธรรมแม้ว่าจะไกลใกล้ไม่ท้อใจแม้บางครั้งแสนเหนื่อยล้า ขอเดินตามรอยยุคลบาทพระศาสดาเพื่อมุ่งหน้าเผยแผ่ธรรม นำสิ่งดี เปิดประตูสู่ธรรมนำชีวิต เปิดประตูสู่จิตอันผ่องใส เปิดประตูสู่ปัญญาพัฒนาจิตใจ เปิดประตูสู่หัวใจ ใส่เสียงธรรมนมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้จนถึงทุกวันนี้ กราบถวายความเคารพคณะสงฆ์พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศีลในธรรมความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ ขอจงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่าน ขอทุกท่านจงใจบุญเหมือนพระเวสสันดรขอให้ได้รับพร10 ประการเหมือนนางผุสดี ขอให้สวยรวยมั่งมีเหมือนนางวิสาขาขอให้มีปัญญาเหมือนพระสารีบุตร ขอให้มีฤทธิ์เหมือนพระโมคคัลลานะขอให้เจริญโภคะเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ขอให้มีโชคลาภเหมือนดังพระศรีวลีขอให้หายโรคีมั่งมีเหลือใช้ตลอดกาลนานเทอญสาธุ ต้อนรับเราท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการธรรมะก่อนนอน กระผมหรือว่าอาตมาภาพพระครูสรการธีรคุณ เจ้าวาดวัดป่าธรรมวงศารามบ้านสำโรงตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ เดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะแง่คิดเตือนใจ กับบรรดาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายเป็นประจำกระผมหรือว่าอาตมาภาพก็จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะมาต้อน นำเอาคำสอนมากล่าวเพื่อที่จะชี้ทางสว่างใจ ชี้ความเป็นไปของชีวิตให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟังเพื่อที่จะได้นำไปคิด นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เป็นการมาชี้ทางออกบอกทางถูกปลูกฝังความถูกต้อง ปกป้องพระพุทธศาสนานำพาสังคมให้เกิดความสงบสันติสุขร่มเย็น สิ่งไหนที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ กระผมหรือว่าอาตมาภาพก็พยายามในการที่จะหยิบยก นำมาบอกข่าวเล่าธรรมนำมาบอกข่าวเล่าแจ้ง เท่าที่กำลังสติปัญญาความสามารถที่กระผมหรือว่าอาตมาภาพจะพึงมีเดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะแง่คิดเตือนใจ กับบรรดาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 4 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 การได้ยินการได้ฟังพระสัทธรรม หรือแม้แต่การเห็นพระสงฆ์นี่ก็เป็นบ่อกเกิดแห่งบุญนะโยมนะ นี่บุญเกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลายแล้วเพียงแค่เราท่านทั้งหลายได้เข้ามาชมเข้ามาฟังธรรมนี้ ดังนั้นท่านสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายเมื่อเราท่านทั้งหลายได้เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งปิดเด้ออย่าเพิ่งเลื่อน อย่าเพิ่งหายไปทางไหนนะและที่สำคัญอย่าเพิ่งนอนหลับ ตั้งใจฟังตั้งใจจำตั้งใจนำไปปฏิบัติให้ดีโดยเฉพาะสารธรรมที่พระอาจารย์จะนำมาพูดอยากจะให้โยมได้ฟังกันอย่างมากเลย วันนี้พระอาจารย์จะได้พูดเกี่ยวกับเรื่องบุญนะโยมนะต่อจากเมื่อวาน เป็นการไขข้อข้องใจคลายความสงสัย เกี่ยวกับเรื่อง บุญ บาปนี่แหละนะโยม ในฐานะเราเป็นชาวพุทธเนาะวิถีชีวิตของเราก็ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับบุญอยู่แล้วนะ หลายท่านหลายคนก็ทำบุญอยู่เป็นประจำทำบุญยังไงให้ได้บุญมาก พระ <laughs> อาจารย์ก็ได้พูดก็ได้อธิบายให้โยมได้ฟังไปตั้งแต่แล้วนะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาต่อเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละฉะนั้นโปรดตั้งใจฟังเด้อตั้งใจจำตั้งใจนำไปปฏิบัติโดยเฉพาะเราท่านทั้งหลายก็จะได้ฟังเรื่องใหม่ ใส่ใจในเรื่องเก่า บรรเทาความสงสัยมีจิตใจที่มั่นคงแล้วก็ไม่หลงผิดในการดำเนินชีวิตประจำวันนี่คือบุญประการที่หนึ่งนะส่วนบุญประการที่สองโยมบุญสำเร็จจากการที่โยมได้แชร์ธรรมะของพระอาจารย์ไปยังกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ดีไม่ว่าจะเป็น LINE ก็ดีหรือช่องทางอื่นๆก็ดี รักใครชอบใครหวังดีปรารถนาดีต่อใครอย่าลืมนะโยมนะแชร์ธรรมะให้เขาได้ฟังด้วย โดยเฉพาะกดไลค์เนี่ยให้กำลังใจนะแชร์ไปนี่ ได้บุญนะโยมนะเอาบุญด้วยกันเด้อพระอาจารย์ก็มาเชิญชวนเราท่านทั้งหลายได้เอาบุญ สร้างบุญไว้ที่ใจเนี่ยนะฮะพาเราไปในทุกที่ ทรัพย์อื่นถึงมากมีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย ทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเข้ามารักเอาไปมีมากเป็นทุกข์ใจ กลัวว่าใครจะแย่งชิงแต่บุญไม่มีหายนะโยมนะเป็นหรือตายก็อยู่จริงไม่มีการแย่งชิงเพราะความจริงเนี่ยเราจะต้องสร้างเอง บุญจะต้องมีบารมีจะต้องสร้างความดีไม่มีซื้อขายอยากได้ต้องทำเอาเอง ความสวยไม่คงที่เนาะแต่ความดีคงทนนะ คนเราทำดีดีติดตัวทำชั่วชั่วติดตามตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ก็คือบุญกับบาปนั่นเอง ดังนั้นโยมเข้ามาแล้วเด้อขอคนละ 100 แชร์นะ100 กลุ่ม100 บุคคล เพื่อเป็นการบูชาธรรมแล้วก็เป็นการถวายกำลังใจพระอาจารย์เอาแหละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็จะได้หยิบยกนำเอาธรรมมาต้อนนำเอาคำสอนมากล่าวให้ บรรดาญาติโยมญาติธรรมของเราได้ฟังกันต่อเนื่องพระอาจารย์ได้อธิบายหรือว่าขยายความเกี่ยวกับเรื่องบุญให้โยมได้ฟังเนาะ หลายท่านหลายคนก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องบุญนะก็เลยถือโอกาสในการมาพูดมาเล่าให้ญาติธรรมของเราได้ฟังนะโยมหลายท่านหลายคนก็สงสัยเอ๊ะทำบุญด้วยเงินจำนวนมากได้บุญมากจริงหรือ นะเมื่อวานพระอาจารย์ก็ตอบไปแล้วนะโยมนะการที่จะทำบุญให้ได้บุญมากต้อง โยมต้องทำบุญอะไรก็แล้วแต่โยมถ้าโยมทำครบองค์ประกอบ3อย่างนี่คือโยมจะได้บุญแน่นอน1วัตถุทานบริสุทธิ์นะ2ผู้ให้บริสุทธิ์3ถวายกับพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ โยมทำบุญด้วยเงินจำนวนมากได้บุญมากจริงหรือ โยมหลายคนในตอนนี้ยังเข้าใจกันผิดๆนะโยมนะว่าต้องทำบุญด้วยทรัพย์สินเงินทองเยอะๆจึงจะได้บุญมาก นะซึ่งในเรื่องนั้นโยมไม่ตรงกับความเป็นจริงเลยแม้แต่น้อยนะ พระอาจารย์อยากจะบอกว่าในการทำบุญนั้นตัวทรัพย์สินเงินทองนั้นไม่ใช่ประเด็นนะ ไม่ใช่ประเด็นว่าจะได้บุญมากตามค่าของเงิน นะ เพราะบางครั้งการทำบุญเป็นล้านบาทอาจจะได้บุญน้อยกว่าเงินบาทเดียวเสียด้วยซ้ำดังนั้นในเรื่องของมูลค่าของทรัพย์ที่เราทำบุญนั้น ในบางครั้งไม่สามารถจะวัดถึงผลอานิสงส์ผลบุญได้นะ การทำทานให้ได้บุญมากนั้นโยมพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ต้องมีองค์ประกอบ3อย่างนะฮะ1ก็คือวัตถุทานบริสุทธิ์2เจตนาบริสุทธิ์ นะฮะแล้วก็3บุคคลบริสุทธิ์วัตถุทานบริสุทธิ์ก็คือสิ่งของที่ให้ทานนั้นได้มาด้วยความสุจริตถูกต้องหามาจากหยาดเหงื่อแรงกายของตนไม่ได้เบียดเบียนทุจริตมา นี่บางคนหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองอย่างนี้นะฮะ ถามว่าเงินบริสุทธิ์จะจำนวนมากก็โอ้ยิ่งดีโยมนะโยมนะ ไม่ใช่ว่า เงินมากไม่ได้บุญมากนะ ตอนนี้ถ้ามันบริสุทธิ์นี่ได้บุญมากแน่นอนโยมสองก็คือเจตนาบริสุทธิ์คือมีจิตตั้งมั่นเลื่อมใสศรัทธาที่จะทำแท้จริง ไม่หวังผลตอบแทนหรือไม่มีเจตนาหวังผลประโยชน์แอบแฝงและเมื่อให้แล้วก็ไม่นึกเสียดายภายหลัง ก่อนให้มีความ ตั้งใจขณะก่อนให้มีความเต็มใจขณะให้มีความตั้งใจให้ไปแล้วไม่รู้สึกเสียดายทุกครั้งที่โยมทำบุญเด้อพยายามตั้งเงื่อนไข3ข้อนี้ไว้ก่อนให้โยมต้อง เต็มใจขณะให้ตั้งใจให้ไปแล้วไม่รู้สึกสงสัยไม่รู้สึกเสียดายหรือว่าท่านจะเอาไปทำอย่างอื่นหรือเปล่ามันจะได้บุญหรือเปล่าจะไปสงสัยจะไม่ได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ นี่เจตนาบริสุทธิ์และ3บุคคลบริสุทธิ์คือผู้รับเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ ยิ่งมีคุณธรรมสูงก็ยิ่งมียิ่งได้อานิสงส์มากไปตามส่วนเช่นทำบุญกับคนไม่มีศีลก็ย่อมได้บุญน้อยกว่าทำบุญกับศีลห้า ถ้ายิ่งทำบุญกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์มากขึ้นไปถึงคุณธรรมสูงขึ้นเท่าไหร่โยมก็จะยิ่งได้บุญมากที่เรียกกันว่าเนื้อนาบุญดีนั่นเอง อย่างทำกับพระสงฆ์ที่ถือศีล227ข้อนะโยมนะ ทำไมคนเราจึงนิยมในการที่จะไปทำบุญกับพระสงฆ์นั่นเอง ก็เพราะนะเราเห็นอานิสงส์จากเรื่องนี้แหละนะฮะสาธุขอโมทนากับคุณแม่เลเลนะนี่ท่านก็ร่วมบุญอยู่ตลอดนะ ท่านมากลับมาประเทศไทยแล้วนะโยมแม่เลเนาะ เป็นคนต่างชาตินะเป็นคน เมียนมานะโยมนะเมียนมาท่านนิมนต์พระอาจารย์ไปแสดงธรรมพระอาจารย์ก็ได้เอาเรื่อง การไปแสดงธรรมที่พม่าเนี่ยไปเทศอยู่บ่อยครั้งนะโยมแม่เลว่าไปเห็นวัฒนธรรมของการเข้าวัดของเขาแล้วก็โอ้เห็นแล้วก็ เมืองไทยเมืองบอกว่าเป็นเมืองพุทธแล้วไปพม่าเนี่ยโอ้เขาพุทธกว่าเราถอดรองเท้าเข้าวัด ไม่สวมหมวกไม่กางร่มให้ความเคารพพระกราบแล้วกราบอีกวัฒนธรรมการเข้าวัดของเขาแต่งตัวยังไงโอ้ก็ได้นำไปพูดอยู่นะโยมแม่นะสาธุ เดี๋ยวมีโอกาสจะไปอยู่นะมีโอกาสจะไปอยู่นะครับ รับปากพระที่โน่นรับปากโยมแม่ไว้ นี่วัตถุประสงค์ในการจัดวัดป่าในการสร้างวัดป่าธรรมวงศารามนะโยมนะ วัดเราไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรขอให้ได้3อย่างที่พระอาจารย์ว่า1ให้เป็นที่ทำบุญเพราะหมู่บ้านนี้ไม่มีวัดก็เลยมาสร้างวัดมาสานต่อสร้างวัดนี่แหละ2ก็คือเป็นที่ที่จะใช้ในการที่จะปฏิบัติธรรมอบรมคุณธรรมปลูกฝังค่านิยมสิ่งที่ดี3ก็คือให้คนได้มาท่องเที่ยว นะครับ นี่จุดประสงค์ของการสร้างวัดของพระอาจารย์นะโยมนะ ฉะนั้นก็ฝากให้ญาติโยมสาธุชนได้เป็นข้อคิดนะว่าการทำบุญให้ได้บุญมากโยมต้องพุทธเจ้าท่านต้องทำให้ครบองค์ประกอบ3อย่างนะโยมนะ โยมการทำบุญของคนเรานั้นทุกครั้งถ้าครบเงื่อนไขดังที่พระอาจารย์ว่ามาคือวัตถุเจตนาบุคคลผู้ให้ผู้รับ มีความบริสุทธิ์เท่ากันแล้วโยมแน่นอนว่าผู้ที่ทำ ผู้ที่ให้ทานเป็นจำนวนมากกว่านี่ก็ย่อมได้รับผลมากกว่า เหมือนคนทำนาเนี่ย100 ไร่ย่อมได้ผลมากกว่าคนทำนา1 ไร่นั่นเอง นะฮะแม่อนงเนี่ยท่านทำบุญ โดยการที่เอาเงินเดือนเลยนะ <laughs> สิ้นเดือนเงินเดือนท่านออกท่านก็โอนทำบุญอยู่ตลอดนะสาธุขอโมทนาโยมแม่ญาติธรรมทุกท่านทุกคน ก็เช่นเดียวกันได้เงินเดือนผู้สูงอายุ <laughs> บางท่านบางคนก็ค้าขายกับข้าวทำนั่นทำนี่มีเงินมีปัจจัยก็มาทำบุญทุกบุญที่พระอาจารย์บอกโอ้เห็นแล้วก็น่าอนุโมทนา เนาะขอบคุณงามๆเด้อกราบงามๆที่หัวใจของโยมทุกท่านทุกคน วันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับโยมแม่สายพินนะธรรมอินเนาะ โยมแม่ ญาติธรรมของเราที่ถวายการอุปถัมภ์อุปถากพระอาจารย์ตั้งแต่อยู่วัดเก่านู่นแหละนะ การสร้างวัดใหม่ท่านก็มาอุปถัมภ์อุปถากอยากฉันน้ำอะไรอยากกินขนมอะไรซื้อมาถวายอยู่เป็นประจำ วันนี้ท่านก็นำต้นไม้มาถวายนะดอกกุหลาบที่ท่านชำเองกับมือว่าอย่างนั้น มาถวายโอ้อนุโมทนาบุญกับคุณแม่เด้อ ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายวกเข้ามาหาธรรมของเราต่อนะ โยมพระอาจารย์บอกว่าการทำบุญของเราทุกครั้งถ้าครบเงื่อนไข3ข้อนี้คือวัตถุเจตนาบุคคลผู้ให้ผู้รับมีความบริสุทธิ์เท่ากันแล้วโยมแน่นอนว่าผู้ที่ให้ทานเป็นจำนวนมากกว่าเนี่ย ย่อมได้รับผลมากกว่าเหมือนคนทำนา100 ไร่ใช่ไหมโยมก็ย่อมได้ผลมากกว่าคนทำ1 ไร่นะ แต่หากผู้ที่ให้ทานด้วยทรัพย์แม้เป็นจำนวนน้อยกว่าแต่มีความตั้งใจมีความเลื่อมใสศรัทธาเต็มเปี่ยมและให้ทานกับผู้ที่มีเนื้อนาบุญสูงโยมก็อาจได้บุญมากยิ่งกว่าผู้ทำด้วยทรัพย์มากแต่มีความเลื่อมใสศรัทธาน้อย และได้ให้กับคนที่มีเนื้อนาบุญต่ำ ยิ่งกว่าเป็นร้อยๆเท่าก็ได้ นะฮะ ดังตัวอย่างของมหาทุคตะในครั้งพุทธกาลโยม ถวายข้าวเพียงมื้อเดียวแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะโยมนะแต่ทำด้วยความเลื่อมใสศรัทธาเต็มเปี่ยมนะก็ได้อานิสงส์ผลบุญทันตาเห็นนะว่ากันว่ากลายเป็นมหาเศรษฐีประจำเมืองนะโยมนะ ถ้ามหาทุคตะไปถวายทานกับผู้อื่นที่มีเนื้อนาบุญต่ำโยมอานิสงส์ผลบุญก็ต้องได้น้อยกว่าแน่นอนนะ เรื่องของแล้วเรื่องเล่าที่คลาสสิกนะที่เล่ากันมานานนะที่พระอาจารย์เคยขยายความให้โยมได้ฟังเมื่อวันสองวันนะฮะ แต่อธิบายถึงอานิสงส์ของบุญได้ดีนะในสมัยรัชกาลที่9เขาไปรัชกาลที่5นะที่พระอาจารย์พูดเมื่อวานก่อนนะ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อยายแฟงใช่ไหมโยม มีอาชีพเป็นแม่เล้าเจ้าของช่อง แกก็มีรายได้ได้เงินมาจากการขายตัวของหญิงงามเมืองแล้วหญิงบริการนั่นแหละในสังกัด ในแต่ละวันยายแฟงไม่ต้องทำอาชีพอื่นใดโยมให้ต้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แกก็หากินบนความทุกข์ยากของคนอื่นนะอาชีพแม่เล้าทำให้แกร่ำรวยนะโยมนะ มีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นทุกวัน จนใครๆพากันนับหน้าถือตาแก่พากันขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยๆทีนี้เมื่ออายุมากขึ้นใกล้จะตายใช่ไหมโยมยายแฟงแกก็กลัวว่าจะตกนรกหมกไหม ที่ทั้งชีวิตของแกได้สร้างแต่กรรมไม่ดี ไปเบียดเบียนผู้อื่นแล้วประกอบอาชีพที่เป็นบาปยายแฟงจึงคิดอยากจะทำบุญใหญ่สักครั้งหนึ่ง เผื่อว่าบุญนี้นี่จะช่วยลบล้างกรรมที่สร้างไว้ลงได้บ้าง จึงรีบกุลีกุจรบริจาคเงินจำนวนมากแทบหมดตัวนะ ไปสร้างวัดใหม่ยายแฟงนะหรือวัดคณิกาผล นะ ที่เรียกกันในเวลาต่อมาซึ่งก็ตั้งอยู่ในบริเวณป้อมป้ายศัตรูพ่ายเนาะ ที่กรุงเทพ ในวันที่ทำการฉลองวัดใหม่เนี่ยยายแฟงก็ได้มีโอกาสสำคัญในชีวิตนะได้นิมนต์พระมาแสดงที่มาธรรมเทศนา นั่นก็คือท่านสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านก็รับนิมนต์ไปแสดงอานิสงส์ของการสร้างวัด นะโดยเฉพาะบทธรรมเทศนาของสมเด็จโตในตอนหนึ่งนั้นก็มีใจความว่ายายแฟงสร้างวัดครั้งนี้นี่ ได้อานิสงส์บกพร่องนะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะเพราะเงินที่สร้างวัดเป็นเงินที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของคนอื่นที่ไม่ชอบด้วยธรรม ถ้าเปรียบอานิสงส์นี้ด้วยเงินเหรียญบาทนะยายแฟงนี่ก็ได้ไม่เต็มบาทว่าอย่างนั้น จะได้สักสลึงเฟื่องเท่านั้น นะนี่ว่าอย่างเกรงใจนะสมเด็จโตท่านว่า โยมยายแฟงได้ฟังดังนั้นแล้วก็เข้าใจก้มหน้ารับบุญน้อยไปตามสิ่งที่ตนเองกระทำ และยังเข้าใจเรื่องของอานิสงส์ของบุญมากขึ้นนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยยายแฟงก็รู้จักหมั่นทำบุญด้วยเงินที่หามาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งในสมัยพุทธกาลโยมมีนายติณบาลนะโยมนะ ซึ่งเป็นบ่าวรับใช้ ทำสวนหญ้าของเศรษฐี ทุกๆวันเขาต้องเหน็ดเหนื่อย สายตัวแทบขาดเพราะมีหน้าที่ตัดหญ้าบริเวณบ้านเป็นประจำนะ ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเขาคิดว่าอันตัวเรานี้เกิดมาชาตินี้ก็เป็นคนยากจน อาจเป็นเพราะเราไม่เคยทำบุญใดๆไว้ในชาติก่อนเลยนะพอมาเกิดในชาตินี้จึงต้องเป็นคนรับใช้นะต้องอยู่แบบไร้ญาติขาดมิตรไม่มีสมบัติอะไรติดตัวแม้แต่น้อย นะฮะ ชีวิตตกอยู่ในความลำบากทุกข์ยากนับตั้งแต่ชาตินี้ต่อไปเราจะขอเร่งสร้างบุญกุศลให้เป็นเสบียงสำคัญติดตัวไปในภพหน้าชาติหน้าให้ได้นะจะได้ไม่ต้องทุกข์ยากอย่างนี้อีกต่อไปในภายภาคหน้า ทีนี้เมื่อเขาคิดดังนี้แล้วโยมแม้ตัวเขาจะไม่มีเงินเลยนะเขาก็มีเจตนาที่บริสุทธิ์ เขาเริ่มมองหาจากสิ่งที่ตัวเองมีอยู่โดยที่ไม่ต้องไปเบียดเบียนผู้ใดนะ เริ่มจากการแบ่งอาหารที่ได้รับจากการรับจ้างแต่ละเดือนออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเขาก็ถวายแก่พระสงฆ์ที่มาบิณฑบาตที่บ้านของเศรษฐีผู้เป็นนาย อีกส่วนหนึ่งก็เก็บเอาไว้รับประทานเอง ทีนี้อยู่ต่อมาพอถึงเทศกาลออกพรรษาเนี่ยเหล่าชนผู้มีศรัทธาต่างก็พากันทำบุญทอดกฐินเป็นการใหญ่นะโยมนะแม้เศรษฐีผู้เป็นนายเขาก็เตรียมการจะทอดกฐินเช่นกันนะโยมนะ จึงได้ประกาศให้สาธารณชนทราบทั่วไป เมื่อนายติณบาลได้ยิน ประกาศก็เกิดความเลื่อมใสขึ้นในใจทันที คิดในใจว่ากฐินนี่แหละเป็นทานอันประเสริฐ แต่ติดปัญหาตรงที่ว่าตัวเขาเองไม่มีเงินติดตัวเลยโยมเขาจึงครุ่นคิดอยู่นานนะในที่สุดก็ได้เปลื้องนะก็คือถอดนั่นแหละผ้านุ่งของตนเองออกทำความสะอาดซักแล้วก็ซักอีกอย่างตั้งใจนะโยมนะแล้วก็พับเก็บอย่างดีส่วนตัวเองก็เข้าไปในป่านำเอาใบไม้มาเย็บนุ่งแทนผ้าแล้วก็นำผ้าที่พับไว้ไปเที่ยวเร่ขาย ตามร้านตลาดคนที่พบเห็นเขานุ่งผ้า นุ่งใบไม้ก็พากันหัวเราะต่างๆนานาเป็นการขบขัน นายตินาบาลจึงชูนิ้วขึ้นกล่าวว่าพวกท่านทั้งหลายจงหยุดก่อนเถิดอย่าหัวเราะข้าพเจ้าเลยนะข้าพเจ้านั้นแม้ชาตินี้เรายากจนไม่มีผ้านุ่งนะแต่ชาติหน้าตัวเราจะนุ่งผ้าอันเป็นทิพย์ว่าอย่างนั้น เขาขายผ้าได้มา5 มาศกนะโยมนะก็คือมีมูลค่าประมาณ1 บาทเราในปัจจุบันนี่แหละ แล้วก็นำเงินดังกล่าวมาร่วมอนุโมทนาทอดกฐินกับเศรษฐีผู้เป็นนาย โยมเพราะเจตนาที่มุ่งมั่นเลื่อมใสในการทำบุญของนายตินาบาลอานิสงส์บุญยิ่งใหญ่หนุนนำ ส่งผลทำให้เขามีฐานะร่ำรวยอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดในเวลาต่อมา แล้วก็มุ่งทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจทุกครั้งอย่างสม่ำเสมอตลอดไป ในบั้นปลายชีวิตของเขาได้รับตำแหน่งเป็นเศรษฐีอยู่จนสิ้นอายุไขเลยนะโยมนะทีนี้เมื่อเขาละสังขารไปจากโลกนี้เขาก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นะเสวยทิพยสมบัติอยู่ในวิมานแก้วสูงได้5 โยชน์มีนางอัปสรพัน แวดล้อมเป็นบริวารเหตุที่เป็นดังนี้ก็เพราะว่าเขาทำบุญด้วยความเลื่อมใสมาก ถึงเงินจะมีน้อยนะก็ได้บุญมากเพราะครบองค์ประกอบทั้งวัตถุทานนั้นบริสุทธิ์เจตนาบริสุทธิ์บุคคลบริสุทธิ์ฉะนั้นโยมจึงอยากจะนำเรื่องเหล่านี้มาให้โยมได้ทราบนะฮะ เพื่อที่จะได้เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจในการที่จะสร้างบุญสร้างบารมีต่อไป นะ ก็ฝากให้โยมได้เป็นข้อคิด <laughs> เอา 4 ทุ่มแล้วญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้พระอาจารย์จะมาเล่าต่อก็แล้วกันนะโยมเนาะโอ้กำลังได้น้ำได้เนื้อเลย นะทุกครั้งโยมถ้าทำบุญนะถ้าเราทำครบองค์ประกอบ3อย่างเราจะได้บุญ มากแน่นอนดังที่พระอาจารย์ว่านะครับ วัตถุทานบริสุทธิ์ผู้ให้บริสุทธิ์ถวายกับพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญและที่สำคัญโยมคนโบราณท่านถือคติว่าทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ตั้งใจจะทำการสิ่งใดจิตใจเป็นสำคัญโยมทุกครั้งที่โยมจะโอนปัจจัยทำบุญกับพระอาจารย์นะหรือจะไปทำบุญที่ไหนก็แล้วกันพนมมือขึ้นมาให้โยมได้กล่าวคำอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าใจบุญเหมือนพระเวสสันดรขอให้ได้รับพร10 ประการเหมือนนางผุสดี ขอให้สวยรวยมั่งมีเหมือนนางวิสาขาขอให้มีปัญญาเหมือนพระสารีบุตรขอให้มีฤทธิ์เหมือนพระโมคคัลลานะ ขอให้เจริญโภคะเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐีขอให้มีโชคลาภเหมือนดังพระศรีวลีขอให้หายโรคีมั่งมีเหลือใช้ตลอดกาลละนานเทินสาธุแล้วค่อยโอนนะไว้เพียงแค่นี้นะโยมนะพรุ่งนี้เจอกัน